โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกมคล้ายๆเกม ไอ้นี่นะครับ ที่แบบยิงซอมบี้นะครับผม แต่อันนี้มันไม่ใช่ยิงซอมบี้นะครับ มันคือ นก Angry Bird ยิงหมาป่านั่นเองนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ มันเล่นยังไงครับเนี่ย มันต้องกดตรงไหนวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องกดตรงไหน อ้าว ไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเฉยเลย โอเค กลับมาออนไลน์แล้ว นี่ไง Angry Bird อะไรอะ เขาให้เราเลื่อน เนี่ย ผมก็กดเลื่อนแล้วนะ อะไรวะ อ๋อ กดวางบนนี้ใช่ไหม ให้เราเลื่อนกดวางบนนี้ใช่ไหม ก็ไม่ใช่นี่หว่า อ๋อ คือเขาจะให้เรารวมร่างกันใช่ไหม คือซื้อ นก Angry Bird นี้ปุ๊บ แล้วเราก็สามารถรวมร่างได้เพื่อให้เลเวลมันสูงขึ้นใช่ไหม เลเวลสูงขึ้นทำไมเหรอ น่าจะเป็นแบบ ในการยิงแรงขึ้นอย่างแน่นอนเลยผมดูทรงแล้ว น่าจะใช่นะครับผม ไหนวะ หมาป่ามาตรงไหนโอ้หมาป่าอยู่นู่น เดี๋ยวเราจะตั้ง ไว้ก่อนละกัน รวมร่างเสร็จเลเวล2ได้อยู่ได้อยู่ แล้วเราตั้งตรงไหนดีวะโหมาหลายทิศทางซะเหลือเกิน เดี๋ยวผมตั้งไปก่อนนะครับผม ก็คือรวมร่างไปก่อนนั่นเองนะครับผม เราต้องตั้งทุกทิศทางแล้วดูทรงแล้ว ถ้าเราตั้งไม่ครบทุกทิศทางดูทรงแล้วเขาน่าจะมาถึง กำแพงเราอย่างแน่นอนนะครับผม ไม่น่าจะแบบว่ารอดหรอก นั่นไง อันสุดท้ายเขามาถึงกำแพงเราแล้ว ทำไงดีวะเนี่ย ซึ่งตอนนี้เหรียญเราก็ยังไม่ครบนะครับ ยังไม่สามารถที่จะซื้อ Angry Bird ตัวใหม่ได้นะครับผม โอ้ย ช่วยด้วย กำแพงอย่าเพิ่งพังนะ โอเค เลเวล1 ถึงเลเวล1จะยิงไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ แต่ก็ดีกว่าไม่มีตัวคอยคุ้มกันนะครับ เดี๋ยวกำแพงเราพังขึ้นมานี่ มันจะเป็นเรื่องใหญ่เลย พูดตรงๆว่าเป็นเรื่องใหญ่อย่างแน่นอนนะครับผม ถ้ากำแพงพังขึ้นมาครับ เอ้ย ช่วย กันกำแพงที Angry Bird โอเค ซื้อมาอีกหนึ่งอัน เดี๋ยวผมจะตั้งตรงนี้ก่อนละกัน ผมจะยังไม่รวมร่างนะครับผม ให้ เราเก็บเหรียญได้เยอะๆก่อนละกัน แล้วค่อยรวมร่างนั่นเองนะครับผม ดูซิว่าจะรวมร่างได้หรือเปล่านะ รวมร่างน่าจะได้หรอก แต่ ไม่น่าจะทันหรอกมั้ง เขาน่าจะตายไปก่อนใช่ไหม คือหมาป่าน่าจะตายทั้งหมดแล้วแหละ โอ้โห ไม่น่าเสียตังค์ให้ แบบว่ามารวมร่างกันเลยอะ หมาป่าตายโคตรไว โอ้โห นึกว่าจะโหดกว่านี้ ก็น่าจะโหดแล้วแหละดูทรงแล้ว ดีนะ Angry Bird เรายังอยู่อ่ะ ถ้ารอบนี้ Angry Bird เราไม่อยู่มีสิทธิ์ที่จะแบบว่า ไอ้นี่สูงมากเลยนะเนี่ย อ๋อ เลเวล2ไปลงเป็นเลเวล2ก็จะเป็นเลเวล3โอเค เข้าใจแล้วนะครับผมนี่เป็นเลเวล3แต่ซึ่ง เรายังไม่พร้อมแล้วกันเนาะผมขออัพเป็น เลเวล3ก่อนแล้วกัน เราจะยังไม่กดเริ่มโดยเด็ดขาดนะ เพราะ Angry Bird เรายังไม่พร้อมสักเท่าไหร่นะครับผมถ้า Angry Bird เราพร้อมแล้วเราค่อยกดเริ่มดูหน่อยละกัน ดูซิว่า Angry Bird แค่นี้จะสามารถ ทำให้หมาป่ามันมาถึง ไอเนี่ยกำแพง ของเราได้หรือเปล่า อุ้ยเลเวล3ยิงแรงเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมเลเวล3ยิงแรงอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย เอาวะเอาวะ เหรียญเราขึ้นรัวๆแล้วครับจังหวะนี้ ขึ้นรัวๆแบบนี้เราก็รวมร่างกันเลยสิครับรวมเป็นเลเวล3แล้วเราก็ รวมตรงนี้เป็นเลเวล2โอเค เฮ้ยเลเวล3ถือว่ายิงแรงเหมือนกันนะครับผมพูดตรงๆเลยว่า ดูสิว่าถ้าเป็นตรงเลเวล3คือ เขาไม่สามารถถึงกำแพงเราได้ตายก่อนนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเป็นเลเวล2เขาก็ถึงกำแพงเราแต่ไม่สามารถทำลายกำแพงเราได้ โหผมเผลอไปกด รวมร่างเป็นเลเวล4แล้วว่ะไม่เป็นไร รวมก็รวมเหรียญเราเริ่มแบบทยอยมาเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วว่ะหรือ มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคนก็คือว่าพอเรารวมร่างเลเวลเยอะขึ้นเยอะขึ้นเหรียญเราก็จะมาไวขึ้นใช่ไหม น่าจะใช่อย่างที่ผมคิดนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยหมาป่ามาเยอะซะเหลือเกินโอ้โห มาเยอะขนาดนี้ กำแพงเราจะแตกหรือไม่มาดูกันนะครับผมแต่ผมมั่นใจว่ากำแพงไม่น่าจะแตกง่ายอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ถ้ากำแพงแตกง่ายเกินไปมันก็ไม่ใช่เรื่องดีสำหรับเรานะครับผม ตอนนี้นะครับผม กำแพงเหลือ40กำแพงเหลือ28เหลือ19กำแพงเหลือ10กำแพงจะแตกกำแพงตรงไหนแตกโอ้โหกำแพงแตกครับ จบกันเลยอะถ้ากัดใน เกมที่2ของเรา เราเป็นฝ่ายแพ้ไปนั่นเอง เสียใจว่ะแพ้ได้ยังไงเนี่ย ตอนแรกดูเหมือนว่าน่าจะเป็นแบบรอบทดลองใช่ไหมตาสองดูเหมือนเขาจะเอาจริงแล้วเราสู้ไม่ได้นั่นเองนะครับผมเขาทำลายกำแพงเราพังโอ้โห แต่เราต้องอัปเกรดกันว่าตอนนี้ผมว่าผมจะอัปเกรด Angry Bird ผมหรือนกถือปืนผม ให้เป็นเลเวล4ให้หมดนะครับผม แต่ถ้าไม่ใช่เลเวล4ขอแค่อย่างน้อยเลเวล3ก็ถือว่า น่าจะทำให้หมาป่ามันไม่มาถึงกำแพงเราได้อย่างง่ายๆหรอกมั้งนะโอ๊ย ผมเผลอไปกดรวมอีกแหละ จะบอกนะว่ากดรวมนั่นไง กดรวมเป็นเลเวล5เฉยเลย โอ้ย เหรียญรีบๆมาสักที ผมจะได้ ไอ้นี่สักทีนะครับผมอัพให้มันเป็นเลเวล5ไปทั้งหมดเลยละกันเนาะ ดูซิว่าเลเวล5เขาจะ มาถึงกำแพงแล้วทำลายกำแพงเราพังอีกหรือเปล่า ถ้าเลเวล5เขามาถึงกำแพงแล้วทำลายกำแพงเราพังอีกบอกเลย เลิกครับ เลิกเล่นดีกว่า โอ้โห เลเวล3มันเอาไม่อยู่แล้วว่ะ เหมือนว่าพอ เราผ่านด่านไปเรื่อยๆผ่านด่านไปเรื่อยๆเลเวล3มันก็ เหมือนมันอยู่แค่ทรงตัวนิดๆหน่อยๆมันพอช่วยเหลือได้นิดๆหน่อยๆเหมือนว่า มันผมจะพูดว่ายังไงดีวะ เหมือนว่ามันนี่เนี่ยเหมือนมาอัพความแข็งแกร่งของหมาป่าขึ้นอะ แล้วก็ ของเราเหมือน Angry Bird หรือว่านกยิงเราเนี่ย ความสามารถเท่าเดิม damage เท่าเดิมนะครับ แต่ อัพให้หมาป่าแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็โหดขึ้นนั่นเองนะครับผม พอจะเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมล่ะ แต่ตอนนี้ผมขออัพเป็นเลเวล5ไปก่อนละกันนะครับผม ตอนนี้เรามีเลเวล5อยู่ประมาณ3ตัวนะครับผม แล้วเหรียญเราก็มีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะ พันกว่าผมจะเก็บเกือบ 2,000 ค่อยซื้อ Angry Bird 2 ตัวแล้วก็มารวมร่างกันอีกรอบนั่นเองนะครับผม ตอนนี้เราได้ Angry Bird เป็นเลเวล3ไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วผมก็ฟักไข่มาอีก1ไข่ แล้วก็รวมร่างกันเป็นเลเวล2 ฟักไข่นี่มันตีสัก1นาทีเลยเนาะ1นาทีได้ตัวหนึ่ง1นาทีได้ตัวหนึ่งสำหรับผม1นาทีมันถือว่านานอยู่นะ ถ้าแบบคนไม่ตั้งใจรอจริงๆ คือผม จะยังไม่เริ่มนะครับผมจนกว่าเราจะอัพ Angry Bird เราเลเวลอย่างน้อยขอแค่4นะครับ แล้วก็ไม่ต่ำกว่า4อย่างแน่นอน หรือว่าเราจะเริ่มเลยดีวะ คือเราเป็นโอกาสทองเลยนะเนี่ย ถ้าเราเริ่มเลย เราก็จะได้รู้ว่า Angry Bird Level 5 เรามันจะแข็งแกร่งหรือ damage แรงสักเท่าไหนนะครับผม แต่ถ้า เราอัพมาเรื่อยๆแล้วมันยัง แบบว่าสู้ไม่ค่อยได้หรือสู้ไม่ไหว ก็ต้องพิจารณาอีกทีนะครับผมว่า มัน จะต้องอัพไปถึงเลเวลเท่า ไหร่ ถึงจะสามารถฆ่าหมาป่าพวกเหล่านี้ได้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดเลยดีปะ โอ้ย ผมใจนึงผมก็อยากแบบให้หมาป่ามันเข้ามาแล้วเราก็ลองดูนะครับผมแต่อีกใจนึงก็กลัวว่ะ กลัวที่จะแบบว่าไม่สามารถสู้หมาป่าได้นะครับผมขออัพเป็นเลเวล5อีกสักตัวแล้วกันหรือจะไม่อัพดีวะสองจิตสองใจว่ะตอนเนี้ย เอาไงดีครับผม เลือกที่จะเปิดเลยละกัน เราน่าจะสู้ได้ผมมั่นใจ ว่าเราสู้ได้หูย เลเวล5อย่างแรงแรงอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย ไม่คิดไม่ฝันว่าเลเวล5จะแรงอะไรขนาดนี้โอเค แต่เลเวล3เฮ้ยเลเวล3ก็ถือว่าพอตัวเลเวล3ก็สามารถต่อให้มันตายได้นั่นเองนะครับผมแต่เราก็อัพเป็นเลเวล4เลยการเลเวล4เราจะอัพเป็นเลเวล5อีกไหมหรือว่าเราจะรอ ผมว่าผมรอเหรียญก่อนแล้วกัน สัก 2,000 โอเคแล้วเราก็ซื้อได้สัก2ตัวนะครับผม ผมจะซื้อดีไหมหรือเราไม่ซื้อเรารอแค่นี้แหละซื้อดีกว่าเนาะ ให้เป็นเลเวล4ปุ๊บแล้วเราก็มาเอ้าไม่ใช่นี่หว่า นี่อัพเป็นเลเวล5ตอนนี้เหลือ Angry Bird ตัวสุดท้ายที่เรายังเป็นเลเวล3อยู่เลยนั่นเองนะครับผม แต่ก็อีกไม่นานเราน่าจะเป็นเลเวล5ได้อย่างง่ายดายนะครับผม รอก่อน หรือว่าจะไม่รอดีวะ จริงๆมันก็ต้องรอแหละเพราะเหรียญเรา แบบขึ้นช้าซะเหลือเกินนะครับผมตอนนี้ 2,100 กว่าเหรียญแล้ว 4,000 เหรียญโอ้โห ชนะแล้วเหรอเนี่ย ชนะง่ายเกินไปอะครับผม โอ้โห ชนะ2ตาแพ้1ตานะครับผมคือตอนแพ้1ตาคือแบบเรา ใช้ Angry Bird Level 3มันไม่ค่อยแรงอะพูดง่ายๆเลยมันก็ต่อได้แต่มันแบบ damage สู้ไม่ไหวอะสู้หมาป่าไม่ได้อะหมาป่ามันถึกเกินมันแข็งแกร่งเกินไป